มาดูคันนี้มีอะไรบ้างครับ ก็มี ก้านปัดน้ำฝนนะฮะก้านปัดน้ำฝน ยางนวมขอบประตูสี่บาน ยางนวมขอบประตูสี่บานนะครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนใหม่เลย ของเก่าลูกค้า ของเก่าลูกค้าแบบ เนี่ยครับ เป็นคราบ ไม่สวยแล้วก็ แล้วก็ไม่ไม่เงียบไม่เงียบไม่เงียบครับอ่าไม่เงียบแบบอ่าเนี่ยครับ ของเรา อันนี้เรายังไม่ได้ลงแล็กให้นะฮะเดี๋ยวมาดูอีกอย่างหนึ่งคือจอ Android กับกล้องถอยนะครับ โอเค ติดตั้งแล้วอันนี้ของ Alpha Acoustic ครับ เป็นแรมสอง รอมสามสิบสอง เป็นแรมสองรอมสามสิบสองนะครับ ลูกค้า อ่าเอาโทษที อ่ากล้องถอยนะฮะ กล้องถอยจอกว้างนะครับ ลูกค้า อ่า เห็นป่ะครับ อ่า อ่า อันนี้เสียงของไอ้กล้องบันทึกเขา นี่กล้องถอยจอกว้างนะครับ เห็นป่ะ จอกว้างแล้วก็ไม่หลอก จอกว้างแล้วก็ไม่หลอกลูกค้า อ่า แล้วก็ไม่หลอกครับ นี่มาดูครับ ในจอ Android เล่นอะไรได้บ้าง ก็เล่นได้ทุกอย่างยกเว้นแผ่นครับ อ่า มีแอปอะไรโหลดไว้ให้บ้าง ก็มีดูทีวีครับ ดูทีวี มี Google Map มี Chrome มี YouTube มีอะไรอีกครับ อ่า ประมาณนี้แหละครับ โดยหลักๆแล้วครับ อ่า ทีนี้การจะใช้จอ Android รุ่นนี้มันจะไม่มีซิมใส่ อ่า แรมสองไม่มีซิม ฉะนั้นถ้าเราจะให้มันเล่น YouTube ได้ ดูทีวีได้ เราต้องแชร์ hotspot ให้มัน ทีนี้อย่างอย่างอยู่ที่ร้านเนี่ย อย่างอยู่ที่ร้านเนี่ย เออเราก็ใช้ hotspot ร้านโดยการปัดลงมา กดนี่ครับ Wi-Fi ก็จะขึ้นเลย hotspot ร้าน อ่าครับ ก็ใส่รหัสไป เอ้ยก็สีออฟผิดนี่หว่าไม่น่าล่ะไม่ขึ้น Connect อันนี้ลูกค้าก็ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลยก็เลย ก็เป็นแบบนี้ อ่ะ Connect แล้ว พอ Connect แล้วปุ๊บเราก็ออกไปเลยครับ อ่า ก็ YouTube ก็ดู YouTube ได้ ครับ control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมครับนะ control พวงมาลัยได้เหมือนเดิม ฟังเพลงอะไรก็กดเข้าไป ฟังอะไรครับ อ่า ครับ เนี่ยครับก็ control จับพวงมาลัยได้เลย ครับครับ ครับ ส่วนดูทีวีก็ แอปดูทีวีครับ ก็อยู่นี่ อยู่นี่ เนี่ยครับ ดูทีวี ต้องดาวน์โหลดมาในใน ใน ในจอ Android ที่มีมาไม่มีนะฮะ ลูกค้าต้องเอาดาวน์โหลดเอาเอาเอง อันนี้ผมดาวน์โหลดให้ลูกค้า ก็ดาวน์โหลดก็เข้าไปดาวน์โหลดใน App Store ครับใน Play Store ครับ ก็จะขึ้นมาเลยครับ ช่อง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  ครับ อ่า เนี่ย ขึ้นมาเลยช่องช่องช่องอยากดูช่องอะไรก็ในช่องสาม สดอยู่ ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งครับ ทีวีอาจจะช้าหน่อย แต่ถ้าเล่นแล้วก็เล่นเลย มีหลุดบ้าง ก็ ก็เข้าไปดูใหม่อะไรเงี้ยครับ มีหลุดบ้างไทยรัฐ รอแป๊บหนึ่งครับ
พิภาคเป็นหัวหน้า
นะครับ เนี่ยครับ
แล้วก็มีเลขาธิการพรรคอดีตกปปสอย่างคุณขิง
อยากดูจอใหญ่ก็กดตรงนี้ครับลูกค้า อ่าเนี่ยฟึบ
เอกนัฏพร้อมพันธ์
นะก็จะเป็นจอใหญ่เห็นไหมครับ
ซึ่งเป็นที่ทราบว่ามาจากกปปสในอดีตด้วยส่วนหนึ่ง
ครับก็ต้องรอแป๊บหนึ่งมันถึงจะชัดเห็นป่ะ
ไม่ได้กระทบแข่งกันรุนแรง
อ่า ที่แรกอาจจะยังไม่ค่อยชัดนี่ก็ชัดแล้ว
และต้องยอมรับ ถ้าพลเอกประยุทธ์ไปอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติแต่ว่าจุดเด่นก็คือขายพลเอกประยุทธ์
เห็นป่ะ ครับ อ่าในจอ
แต่ยังไม่ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าประยุทธ์จะอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติหรือจะเสนอโดยพลังประชารัฐ
ครับ นะครับ อืม
เพราะพลังประชารัฐก็พร้อมจะเสนอชื่อพลเอกประวิตร
ก็ประมาณนี้นะครับลูกค้า อ่า เวลานั้นก็เข้าเกียร์ถอยก็
โดยของพลเอกประยุทธ์หรือไม่จะ
จะเป็นกล้องถอยครับ กลับมาก็มาหน้าเดิม
เอกประยุทธ์อยู่ ว่าจะอยู่ไหน
อ่า ครับ
ประชาธิปัตย์ตอนนี้กลายเป็นพรรคที่รับผลกระทบท่านผู้ชมฮะ
โอเคครับ สวัสดีครับ ราศีประดับยนต์ครับ
อย่างภาคใต้หรือหลายจังหวัดในภาคกลาง